ว่าได้แม่แม่เปิดตัวอลังการนะ EP 25โตเกียวบันเทิงศิลป์ รับร่วมเป็นผู้บริหารเนาะพี่น้องซอยเหลือกันนะบอโนดกะยอกันโอยยนะมารับน้องสะใภ้นู่นนี่นั่นมวนกึบอ่ะเบิ่งเอานะฮะเนาะผู้ใหญ่บ้านซื้อทีนะกำลังเตรียมตัวสร้างบ้านผู้ บอสโนต เป็นเจ้าของธุรกิจมากมายแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการทำงานนะคะร่วมกันและก็เข้ามาร่วมบริหารสายออนไลน์ซอยเหลือกันนะคะในฝ่ายวงหมอลำเนาะเบิ่งดิ รวยต่อรวยบวกต่อบวกธุรกิจต่อธุรกิจคูณสอง แต่ความยอกล้อของพี่ของน้องก็ทำให้พวกข้าเจ้าวินเวอร์นะคะไอ้ดารารับเชิญครูจูนี่นะคะว้ายก็ได้เข้ามาใช้นามสกุลโตเกียวแต่ว่าเพิ่นม่วนคักโดลำเพลงใดกับคนลุกคนพองนะคะแม่น้องสีแกมโอ้โหบอกเลยว่าเพิ่นเปิดตัวร้องเพลงกับน้องอุ๋งอิงกับปะโถเพลงต่างคนต่างร้องเพลงของกันได้ม่วนกึบเข้ากันงามแท้คู่นี้ก็โอ้โหบอกเลยว่าเจริญรุ่งเรืองลีโอเอ้ยเปิดเกินหมอลำเจ้าเอ้ยหมอลำก่อนค่อยละมักหลายม่วนหลายนะคะ แต่ละคู่สุดยอดเอ้ยแล้วตลกตลกนะ ครูอันเบากล้อง ครูชินจัง <laughs> สิไปหาเบากล้องพะนะเบยนะคะโหเปิดอันเขาเรียกว่าได้เกิดรับครูชินจัง <laughs> ม่วนซื่นถึงจะมีความผิดพลาดแต่นิดหน่อยแต่ก็เนาะให้อภัยกันนะคะความสุขรอยยิ้มอลังการสมซื่อกับบิ๊กนะพ่อไก่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำอันอย่างน้อยๆกับเขาโบเป็นแต่ละ EP นี่บอกเลยว่าโอ้โหประทับใจแบบนี้ก็สไตล์หมอลำหมู่เนาะเป็นอะไรที่ยายจ๋ามักหลายม่วนหลายนี่เพื่อนต่อก่อนกันสะอื้นกันพี่โอ้ยแม่เอ๋ยนะโอ้โหบอกเลยขนลุกขนพองนะคะการถามครูจูนี่นะคะว่าอยากมาอยู่ในโตเกียวบอกอุ้ย น้ำตาตกน้ำตาแตกเพราะพยายามติดต่อเข้ามาสองครั้งก็คือบ่ได้เข้ามานะคะก็คือเหมือนผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เห็นว่าซั่นถึงบุญวาสนาเนาะไปลง TikTok เพลงเจ้าของเพื่อได้เตะตาต้องใจซะนะสิได้เข้ามามื้อนี้สมหวังนะบ่ต้องคิดเลยบอกว่าย่าเข้ามานะเข้ามาทันทีนะคะเอ้ยน้องสแตมโชว์อย่างเลิศนะเปิดด้วย คอปเตอร์เนาะว้ายบ่รู้สิเว้าอย่างพี่น้องค่ะความรู้สึกแต่ละ EP สมใจสมปรารถนามีความสุขและยิ้มไปนำเขาและเห็นความเจริญรุ่งเรืองและยิ่งแต่ละคนเข้ามาร่วมเนาะบอสเฟม นางหน้าฮันปัดโท นะ <laughs> มวนกึบนะฮะบอสโนตนะบวกด้วยบอสบิ๊กโอ้มีแต่บิ๊กบิ๊กก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วเนาะพี่น้องว่าจังใด นะอันบัตรตั๋วกระป๊อดแตกล้านล้านเกือบ1.6 ล้านบ่นะหมื่นกว่านะ12,000กว่านะคะเกือบ13,000เจ้าคิดเบิ่ง ลงทุนอลังการเป็นล้าน อันยอดได้รับเข้ากับโบยล้านล้านล้านพี่น้อง เฮ้ยเห็นแล้วก็มีความสุขนำเนาะ คอมเมนต์แต่ละคนคอมเมนต์แต่ละอันนะคะสุดยอดพลังและก็เขาประทับใจบางคนอดหลับอดนอน5 ชั่วโมงเนาะทางนี้บ่อดถึงได้มาเบิ่งทีหลังก็ตามนะคะ <laughs> ว่าแล้วก็ไฟพี่น้องค่ะปลื้มนำนะเฮ้ย มีความสุขนำเพลิน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดไปนะติดตามทุกคนนะคะสำหรับนักแสดงทุกท่านเนาะลูกไก่นะในค่ายโตเกียว สู้ๆเด้อพัฒนาเจ้าของเพื่อเจ้าของแล้วก็เติมความสุขให้กับยายจ๋าและแม่แม่ FC ทั่วโลกได้ปลื้มปิติทุกคนมาอยู่ทุกทีนะได้มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้บริหารหมื่นล้านเด้ต่อไปเนี่ยพันล้านเลื่อนจาก100 ล้านมาพันล้านต่อถัดไปหมื่นล้านเด้ยังบ่ถึงปีตีไปแล้ว100 ล้านเข้าสู่พันล้านแล้วเด้ อุ้ยคักแท้นะเฮ้ยปลื้มดีใจนำจากใจอีหลี เห็นการพัฒนาของเพิ่น